เมื่อคนว้าเหว่สองคนได้ห่างบ้านเกิดจากจีนแผ่นดินใหญ่ เข้ามาตามหาความฝันที่ฮ่องกงในยุค 80 เสี่ยวจินและหลี่เฉียวต่างที่มาต่างเป้าหมาย ด้วยโชคชะตานำพาให้ทั้งสองคนมาเจอกัน เสี่ยวจินหนุ่มคนซื่อจากเทียนจิน หลี่เฉียวสาวกวางเจาผู้ทะเยอทะยาน คือความแตกต่างที่ลงตัวในฐานะเพื่อนรู้ใจ คอย support กันและกัน แชร์เรื่องราวทั้งดีและร้ายต่อกัน เพราะความเหงาทำให้ความสัมพันธ์ได้เกินเลยกว่าความว่าเพื่อน แต่ต่างหลอกตัวเองว่าเป็นเพียงแค่ความปรารถนาของคนโดดเดี่ยวมิใช่ความรัก กว่าจะถึงวันที่รู้ซึ้งแก่ใจถึงความต้องการของตัวเอง ทั้งคู่ก็ต้องผ่านบททดสอบของชีวิตต่างๆ มากมาย ทั้งการดิ้นรนพลัดพราก สมหวังสูญเสีย จนทำให้ต้องพลัดพรากจากกันไป เวลานานถึง 10 ปีที่พวกเขาได้รักกัน และจะได้พบเจอกันอีกหรือไม่ ไปติดตามชมในสปอยหนังเรื่องนี้ที่จะนำพาทุกคนไปพบเรื่องราวโรแมนติกดราม่าจากหนังรักฮ่องกงในตำนานปี 1996 Comrade Almost a Love Story หรือชื่อไทย เถียนมี่มี่ 3,650 วันรักเธอคนเดียว ไปรับชมกันได้เลยครับ เหตุการณ์ของเรื่องเริ่มต้นในปี 1986 เสี่ยวจินหนุ่มแผ่นดินใหญ่จากเทียนจินเข้ามาฮ่องกงด้วยกันมาอยู่กับป้าโรซี่ที่เป็นแม่เล้า ป้าของเขาจัดให้เขาอยู่ในห้องเล็กๆ ซึ่งเป็นสถานขายบริการ ในตึกที่พักอาศัย แม้จะเสียงดังวุ่นวายจากบรรดาหญิงขายบริการและแขกที่มาเที่ยว แต่เขาก็รับได้ เพราะเป้าหมายของเขาคือการทำงานหาเงินเพื่อรับแฟนสาวมาอยู่ฮ่องกงด้วยกัน อนาคตจะได้พ้นจากความยากจนเสียที เสี่ยวจินได้เข้ามาทำงานเป็นคนส่งไก่ เขาขี่จักรยานไปทั่วฮ่องกงเพื่อส่งของ ตั้งใจทำงานหนักด้วยความมุ่งมั่น วิธีคลายเหงาของเสี่ยวจิน คือการเขียนจดหมายหาเสี่ยวถิงแฟนสาว บอกเล่าชีวิตความเป็นอยู่ในฮ่องกงให้เธอรับรู้ ความใฝ่ฝันของเสี่ยวจินคือการได้เข้าไปนั่งในร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังที่มีสัญลักษณ์ตัว M สีแดง ร้านฟาสต์ฟู้ดสุดฮิตของคนฮ่องกง เขาตื่นเต้นมากที่จะได้ลิ้มลองแฮมเบอร์เกอร์ ความงกงเงินเงินของแบบบ้านนอกเข้ากรุงของเขาทำให้หลี่เฉียวพนักงานสาวในร้านเริ่มมีท่าทีรำคาญขณะที่เขาสั่งอาหาร เสี่ยวจินนั่งในร้านอยู่นาน เมื่อหลี่เฉียวมาม็อบพื้นใกล้ๆ เขาจึงถามเธอว่าทำยังไงจะได้ทำงานที่แมคโดนัลล์หลี่เฉียวออกความเห็นว่าคงยาก พูดกวางตุ้งไม่คล่องอังกฤษก็ไม่ได้ อย่างนี้ร้านคงรับเข้าทำงานยาก และหลี่เฉียวก็สบโอกาสชวนเสี่ยวจินไปเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษที่เธอทำงานเป็นภารโรงอยู่ โน้มน้าวเขาว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ จะทำงานที่ไหนก็ได้ ด้วยความซื่อของเสี่ยวจินจึงยอมตามไปสมัครเรียนภาษาด้วย เมื่อมาถึงสถาบันสอนภาษาอังกฤษหลี่เฉียวแจ้งธุรการว่าวันนี้พามาสมัครอีกคนหนึ่ง ลงบัญชีไว้ด้วยเดือนนี้ได้10คนแล้ว พนักงานแซวว่าหมวยกวางเจาหลอกคนบ้านเดียวกันมาอีกแล้ว เธอรีบบอกคนบ้านเดียวอะไรกัน เฉิมจะตาย ขณะที่เรียนภาษากับครูสอนภาษาอังกฤษชื่อเจมี่หลี่เฉียวก็เช็ดกระจกไปแล้วก็ฟังครูสอนไปด้วย เท่ากับเธอได้เรียนภาษาโดยไม่ต้องเสียเงินค่าคอร์สเลย เสี่ยวจินเอ่ยปากกับหลี่เฉียวให้นั่งจักรยานไปกับเขา จักรยานกับเมืองที่เจริญอย่างฮ่องกงช่างไม่เข้ากันเลย แต่หนุ่มสาวทั้งคู่ก็รู้สึกดี ที่ได้ท่องไปตามท้องถนนที่มีตึกรามบ้านช่องหนาแน่นมากมาย ด้วยจักรยานทำให้หายคิดถึงบ้านเกิดที่ผู้คนใช้จักรยานเป็นพาหนะหลัก ทั้งคู่ร้องเพลงเถียนมี่มี่ของเติ้งลี่จินนักร้องดังขวัญใจคนแผ่นดินใหญ่ไปตลอดทางอย่างมีความสุข เมื่อทั้งคู่เจอกันบ่อยๆที่โรงเรียนสอนภาษา จึงเริ่มสนิทสนมกันจนกลายเป็นเพื่อน มีการช่วยเหลือเรื่องงาน แชร์ความรู้สึก และมีคำแนะนำต่างๆในการใช้ชีวิตในฮ่องกงจากหลี่เฉียว ให้เสี่ยวจินหนุ่มหน้าซื่อจากแผ่นดินใหญ่ฟังอยู่บ่อยๆ เมื่อถึงช่วงตรุษจีนเทศกาลแห่งความรื่นเริง ทั้งคู่จึงตกลงใจเป็นหุ้นส่วนกันขายเทปของเติ้งลี่จินนักร้องคนโปรดในงานเทศกาลตรุษจีน แต่ปรากฏว่าเทปเพลงเหลือเต็มแผงขาดทุนย่อยยับ หลี่เฉียวเผลอบ่นออกมาตรุษจีนปีที่แล้ว ฉันกับญาติขายเทปเติ้งลี่จินที่กวางเจาได้เป็นพันตลับ ฉันนึกว่าคนฮ่องกงจะชอบฟังเหมือนกันซะอีก แต่คาดการผิดเสี่ยวจินถึงได้รู้ว่าหลี่เฉียวโกหกเขาว่าเธอเป็นคนฮ่องกง ที่แท้ก็เป็นสหายจากแผ่นใหญ่เหมือนกันนี่เอง และหลี่เฉียวก็สารภาพอีกว่า เธออยู่ที่นี่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะแยะอย่างที่เคยบอก ตั้งใจมาหาเงินส่งให้พ่อแม่ปลูกบ้าน ก็เลยไม่ค่อยได้สุงสิงกับใคร เสี่ยวจินจึงบอกว่ามิน่าล่ะคุณถึงทำงานหลายอย่าง ทั้งร้านแมคโดนัลล์พานโรงร้านดอกไม้ ฉันอยากรวยน่ะ นี่ฉันก็เล่นหุ้นด้วยนะ ถ้าเทรดหุ้นได้กำไรมีหวังปลูกบ้านให้พ่อแม่ได้แน่ จะได้ไม่ต้องอาศัยบ้านญาติอยู่ เมื่อเก็บร้านหลังงานเลิก เสี่ยวจินถือโอกาสชวนหลี่เฉียวไปที่พักของเขา เมื่อนั่งกินโจ๊กในห้องเล็กๆเสร็จหลี่เฉียวก็ขอตัวกลับเพราะฝนหยุดตกแล้ว เสี่ยวจินช่วยเธอติดกระดุมเสื้อโค้ทเพราะอากาศข้างนอกค่อนข้างเย็น ความใกล้ชิดและความเหงา ที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองทำให้ทั้งคู่ไม่อาจหักห้ามใจไว้ได้ สุดท้ายจึงมีอะไรกันเข้าจนได้ เช้าวันต่อมาเสี่ยวจินคุ้นคิดหนักเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เขารู้สึกผิดจึงโทรข้ามประเทศไปหาเสี่ยวถิงคนรัก พูดพร่ำเพ้ออะไรมากมายทั้งรักทั้งคิดถึงทำให้เสียงปลายสายกลั้วหัวเราะออกมาอย่างแปลกใจ ว่าวันนี้มาแปลกปกติไม่เห็นโรแมนติกแบบนี้เลย เสี่ยวจินแวะมาหาหลี่เฉียวที่ร้านแม็กเอ่ยปากกับเธอเรื่องเมื่อคืนด้วยความไม่สบายใจหลี่เฉียวตัดบทหน้าตายว่าไม่เห็นมีอะไร เมื่อคืนฝนตกฟ้าคะนองคนเหงาสองคนกินข้าวด้วยกันก็เท่านั้นเอง แล้วบอกให้เสี่ยวจินรีบกลับไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าไม่ใช่หรือ จากนั้นทั้งคู่ก็อวยพรตรุษจีนให้กันและกันด้วยรอยยิ้ม เนื่องจากฮ่องกงเป็นเมืองเล็กพื้นที่จำกัดและราคาสูง อพาร์ตเมนต์ของรัฐบาลที่เปิดให้ประชาชนได้จับจองจึงคาคั่งไปด้วยผู้คนเข้ามารอคิวกันมากมาย สองสหายมานั่งรอคิวกับเขาด้วยหลี่เฉียวเพ้อให้เสี่ยวจินฟังว่าอีกไม่นานเธอจะได้กำไรจากการเทรดหุ้นที่ลงทุนไว้ จะได้มีบ้านที่ฮ่องกงเป็นของตัวเองและสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ตามความฝัน เสี่ยวจินเห็นดีเห็นงามด้วย คุณเป็นคนเก่งต้องทำได้แน่หลี่เฉียวยังบอกอีกว่า บ้านเรามันมีโอกาสที่ไหน อยู่ฮ่องกงเรารวยได้เพราะโอกาสมีมากมาย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อนข้างแปลกจากคนทั่วไป ที่แฟนก็คือแฟนเพื่อนก็คือเพื่อน แต่นี่เป็นเพื่อนและไม่ยอมรับกันว่าเป็นแฟน แต่มีอะไรกันทุกครั้งที่มีโอกาสในโรงแรมม่านรูด บางครั้งเขาทั้งคู่ก็ได้เจอเจมี่ครูสอนภาษาชาวอังกฤษที่ห้องโถงในโรงแรมม่านรูด เจมี่มากับสาวไทยชื่อหลัน หญิงขายบริการในซ่องป้าโรซี่ ที่รู้จักคุ้นเคยกับเสี่ยวจินเป็นอย่างดี 2 ปีต่อมาในปี 1988 ชีวิตของเสี่ยวจินเริ่มดีขึ้นเพราะเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพ่อครัวไม่ต้องขี่จักรยานส่งไก่อีกแล้วเขาเขียนจดหมายไปบอกเสี่ยวถิงว่าพ่อครัวที่ฮ่องกงเงินเดือนดีมากต้องขอบคุณลุงเซิงที่ให้โอกาสเขาได้ทำงานนี้อีกไม่นานเขาจะให้เธอตามมาอยู่ฮ่องกงและแต่งงานกันขณะที่เสี่ยวจินกำลังไปได้ดีแต่หลี่เฉียวกลับตรงกันข้ามการเล่นหุ้นที่เธอหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำให้มีเงินก้อนโตกลับล้มเหลวยังไม่เป็นท่าถึงขนาดเงินหมดบัญชีแถมมีหนี้อีกมากมายหลี่เฉียวใช้ชีวิตอย่างสังกะตายจนในที่สุดจึงตัดสินใจไปทำงานเป็นหมอนวดเพื่อหาเงินใช้หนี้เฮียเป้าเจ้าพ่อมาเฟียคือลูกค้ารายแรกของเธอในวันเริ่มงานเฮียเป้าถามกวนๆกับหลี่เฉียวว่าทำอย่างอื่นด้วยไหมนอกจากนวดเธอตอบทันทีว่างานนี้ไม่ถนัดจะไปเรียกคนอื่นที่ถนัดมาทำแทนเฮียเป้าจ้องหน้าหลี่เฉียวและพูดเสียงดังออกมานวดต่อไปเถอะไม่ต้องเรียกใครมาหรอกในโรงแรมม่านรูดหลี่เฉียวซึ่งนอนอยู่ในอ้อมกอดของเสี่ยวจินมีท่าทางอ่อนเพลียเพราะเหนื่อยจากงานนวดได้ยินเขาร้องเพลงเติ้งลี่จินข้างเบาๆข้างหูเธอหลี่เฉียวลืมตาขึ้นมามือมองไปยังผนังห้องด้วยสีหน้าเป็นทุกข์เมื่อทั้งคู่ออกจากโรงแรมได้เดินผ่านร้านทองเสี่ยวจินชวนหลี่เฉียวเข้าร้านทองเขาอยากจะซื้อสร้อยข้อมือให้เสี่ยวถิงเป็นของขวัญวันเกิดอยากให้เธอช่วยเลือกให้หน่อยเสี่ยวจินซื้อสร้อยข้อมือถึง2เส้นจนหลี่เฉียวอดแขวะไม่ได้ว่ารวยนักหรือไงซื้อทีเดียว2เส้นเสี่ยวจินยิ้มซื่อๆเส้นหนึ่งให้เสี่ยวถิงอีกเส้นหนึ่งผมให้คุณไงหลี่เฉียวถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเมื่อได้ยินเขาบอกแบบนี้เมื่อเดินออกจากร้านทองหลี่เฉียวอัดอั้นจนต้องระบายความรู้สึกออกมาเสี่ยวจินคุณโง่หรือเปล่าซื้อสร้อยข้อมือแบบเดียวกันให้สาว2คนพร้อมกันฉันเป็นเพื่อนคุณไม่ใช่เมียคุณถึงเราจะมีอะไรกันแต่ไม่ควรทำแบบนี้เสี่ยวจินหน้าจ๋อยและบอกขอโทษที่เขาไม่ทันคิดหลี่เฉียวยังพูดจี้ใจเขาอีกว่าถ้าเกิดเสี่ยวถิงรู้จักผู้ชายสักคนใกล้ชิดกันมากเข้าแล้วเกินเลยจนมีอะไรกันแต่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่คุณจะรับได้ไหมถ้ามันเป็นแบบนั้นเสี่ยวจินส่ายหน้าทุกวันนี้ฉันกังวลจนจะเป็นบ้าไม่มีเงินติดตัวเลยแถมยังเป็นหนี้อีกมากมายฉันไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยคุณมาฮ่องกงไม่ใช่เพื่อฉันและฉันก็ไม่ได้มาฮ่องกงเพื่อคุณเช่นกันอุดมการณ์และเป้าหมายของเราต่างกันเมื่อสัญญาณไฟแจ้งเตือนหลี่เฉียวก็เดินข้ามถนนไปโดยไม่หันกลับมามองเสี่ยวจินที่ยังคงยืนเคว้งอยู่เกาะกลางถนนเป็นการบอกลาของทั้งคู่ก่อนที่ความสัมพันธ์จะถลำลึกไปมากกว่านี้เฮียเป้าเป็นลูกค้าประจำของหลี่เฉียวเขานอนก้มหน้าให้เธอนวดโชว์รอยสักมิกกี้เมาส์ที่เขาเพิ่งสักมาหมาดๆบนกลางหลังเห็นว่าเธอกลัวหนูฉันก็เลยไปสักมาเพิ่มเป็นไงอะกลัวไหมล่ะหลี่เฉียวเผยยิ้มออกมาเฮียเป้าแกมีมุมที่น่ารักอยู่เหมือนกันระหว่างที่นวดอยู่นั้นก็มีสัญญาณแพ็กลิงก์เตือนขึ้นมาที่เครื่องของหลี่เฉียวเป็นเสี่ยวจีนนั่นเองที่ฝากข้อความสั้นๆไว้บอกว่าลาก่อนจบสิ้นกันแล้วจริงๆเสียทีกับความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของคนทั้งคู่อีก2ปีถัดมาเวลาผ่านไปสู่ทศวรรษใหม่ในปี 1990 เสี่ยวจินซึ่งตอนนี้กลายเป็นหัวหน้าพ่อครัวแทนลุงเซิง ซึ่งย้ายไปทำงานที่นิวยอร์กได้แต่งงานกับเสี่ยวถิง โดยจัดงานในร้านอาหารที่เขาทำงานอยู่ มีเพื่อนฝูงมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย ส่วนใหญ่เป็นสหายจากแผ่นดินใหญ่ที่เคยเรียนในสถาบันสอนภาษาอังกฤษที่โดนหลี่เฉียวหลอกให้มาเรียนเพื่อกินค่าหัวคิว ทุกคนต่างเมาถึงหลี่เฉียวว่า ตอนนี้เธอไปไกลกว่าใครเพื่อน เป็นเจ้าของกิจการหลายอย่าง มีเจ้าพ่อมาเฟียเลี้ยงดูอยู่สบายไปแล้ว มีใครคนหนึ่งเอ่ยถามเสี่ยวจินว่าเชิญหลี่เฉียวมางานด้วยไหม เขาตอบว่าส่งการ์ดเชิญไปแล้วไม่รู้จะมาหรือเปล่า และแล้วหลี่เฉียวก็ปรากฏตัวขึ้นในงานแต่งงานของเสี่ยวจิน ทั้งสองส่งยิ้มให้กัน หลี่เฉียวในวันนี้ดูราศีคุณนายจับไปทั้งตัว เสี่ยวจินบอกนึกว่าคุณจะไม่มาซะแล้ว ไม่มาได้ไง คุณแต่งงานทั้งที แล้วก็แนะนำคนรักของทั้งคู่ให้รู้จักกันและกัน และถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก กลางดึกคืนนั้น ระหว่างที่หลี่เฉียวกับเฮียเป้ากำลังนอนอยู่ เสียงมือถือของเฮียเป้าก็ดังขึ้น เฮียเป้าเอะอะโวยวายกับลูกน้องที่โทรเข้ามาตามตัวเขาออกไปกลางดึก แต่งตัวแล้วบอกว่าเธอนอนต่อเถอะ อย่ามัวเอาแต่คิดถึงเจ้าบ่าวของคนอื่นเลย นอนกระสับกระส่ายทั้งคืน ไอเสืออย่างเฮียเป้ารู้นะว่าเธอนอนกับมันมาก่อน หลี่เฉียวไม่อยากต่อความยาวสอความยืด แต่บอกว่าคืนนี้เธอจะไม่นอน จะรอให้เขาโทรมาหาตอนเช้า เสี่ยวจินแวะมาเยี่ยมป้าโรซี่ซึ่งตอนนี้ดูเธอเหมือนจะป่วย ไอตลอดเวลา แต่ไม่ยอมให้เขาพาไปหาหมอ เพราะไม่อยากเสียเงิน สีหน้าปาโรซี่มีความสุขยามเล่าเรื่องวิลเลียมโฮลเดนนักแสดงฮอลลีวูดยุคเก่า ที่เคยมาฮ่องกงและได้ออกเดทกับป้าสมัยสาวๆ เหมือนความสุขในครั้งนั้นได้หล่อเลี้ยงหัวใจของป้าโรซี่ให้มีชีวิตต่อไปได้ เสี่ยวจินได้พบเจมี่ครูสอนภาษาอังกฤษด้วย ตอนนี้เขาได้คบหากับหลันสาวไทยหญิงขายบริการในซ่องป้าโรซี่ เจมี่ถามถึงความสัมพันธ์ของเขากับหลี่เฉียว เสี่ยวจินตอบว่าเธอมีสามีไปแล้ว เจมี่ออกความเห็น พากันเข้าโรงแรมบ่อยๆ แล้วเนี่ยไอไม่เข้าใจเลยให้ตายจริงๆ ทำไมสองคนไม่แต่งงานกันหลี่เฉียวได้เชิญแขกมาในงานเปิดตัวโครงการอสังหาที่เธอเป็นเจ้าของ เสี่ยวจินพาเสี่ยวถิงมาร่วมงานนี้ด้วยหลี่เฉียวเพิ่งรู้ว่าเสี่ยวถิงเป็นครูสอนเต้นบัลเล่ที่เทียนจิน รับปากจะพาไปฝากงานที่โรงเรียนสอนเต้นรำให้ เมื่อมีคนมาเรียกเสี่ยวถิงเพื่อไปแนะนำคนรู้จักหลี่เฉียวและเสี่ยวจินก็ได้ยืนคุยกันตามลำพัง ต่างฝ่ายต่างเล่าถึงความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเองในฮ่องกง แต่หลี่เฉียวได้ทิ้งท้ายว่า ถึงเธอจะได้ปลูกบ้านให้พ่อแม่ที่กวางเจาแล้ว แต่แม่เธอได้จากไปก่อนที่บ้านจะเสร็จ เสี่ยวจินเห็นแววตาเศร้าของหลี่เฉียวยามเอ่ยถึงแม่ทำให้เขารู้สึกเห็นใจเธอขึ้นมาทันที ที่โรงเรียนสอนเต้นรำหลี่เฉียวพาเสี่ยวถิงมาสมัครงาน ในที่สุดเสี่ยวถิงก็ได้งานทำระหว่างนั่งรถกลับด้วยกัน เสี่ยวถิงโชว์สร้อยข้อมือของเธอ บอกอย่างใส่ซื่อว่าสร้อยข้อมือเส้นนี้เสี่ยวจินซื้อให้ ฉันอยากให้คุณเป็นการตอบแทนที่ช่วยฝากงานให้ฉัน และแล้วก็ถอดสร้อยข้อมือออก สวมข้อมือให้หลี่เฉียว หลี่เฉียวสะบัดสร้อยออกทันที ของมีคุณค่าทางใจอย่างนี้ไม่ควรให้คนอื่น สร้อยแบบนี้ฉันก็มี เคยมีเพื่อนซื้อให้ เสี่ยวถิงบอกดีจัง เราสองคนใส่สร้อยเหมือนกันเลย แสดงว่าชะตาต้องกัน ที่ร้านเวดดิ้งของหลี่เฉียว เธอได้ออกปากชวนให้คู่รักเข้าใหม่ปามันมาถ่ายภาพชุดวิวาเสี่ยวถิงตื่นเต้นที่ได้สวมชุดวิวาที่เพื่อถ่ายภาพ เมื่อหลี่เฉียวได้เปิดประตูเข้าไปในห้องแต่งตัวของฝ่ายชาย และพบว่าเสี่ยวจินกำลังถอดเสื้อผ้าออก เตรียมใส่ชุดสูทของทางร้าน ทั้งสองต่างมองตากัน ความรู้สึกเก่าๆเมื่อวันก่อนเหมือนจะหวนขึ้นมาอีกครั้งหลี่เฉียวจึงรีบออกจากห้องทันทีด้วยความกระอักกระอ่วนใจหลี่เฉียวขับรถไปส่งเสี่ยวทินที่โรงเรียนสอนเต้นรำเมื่อเสี่ยวถิงลงจากรถไปแล้ว ทั้งสองคนจึงนั่งอยู่บนรถด้วยกัน ต่างคนต่างเงียบงันกันไปโดยไม่รู้จะพูดอะไรดี แล้วเสี่ยวจินก็ตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้นดีใจ เมื่อเห็นเติ้งลี่จินนักร้องคนโปรดกำลังยืนแจกลายเซ็นแฟนเพลงอยู่ริมถนน เขาจึงลงจากรถและให้เติ้งลี่จินเซ็นชื่อที่หลังเสื้อของเขา เมื่อเขากลับมาที่รถหลี่เฉียวออกความเห็นว่าไม่นึกเลยว่าเธอจะมาฮ่องกง และพูดโดยไม่มองหน้าเขาว่าเธอจะไปซื้อของให้เขานั่งรถกลับเอง ฝ่ายเซียวจินจับจ้องมองหน้าเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง จนหลี่เฉียวเริ่มอึดอัดทำตัวไม่ถูกกับสถานการณ์แบบนี้ ขณะที่เสี่ยวจินได้เดินออกไปหลี่เฉียวมองแผ่นหลังของเขาด้วยความว้าวุ่นใจ ก้มลงซบหน้ากับพวงมาลัยรถ จนเผลอไปโดนแตรรถเสียงดังขึ้นมา เสี่ยวจินหันมาทั้งสองสบตากัน เขาเดินกลับมาที่รถแล้วก้มลงจูบเธอด้วยความโหยหา ความรู้สึกที่ซุกซ่อนอยู่ในใจของทั้งคู่ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว ทั้งคู่จบลงที่ห้องเดิมในโรงแรมม่านรูด บนเตียงเล็กๆ ในห้องแคบๆ กับความหลังครั้งเก่าเมื่อ2 ปีก่อน มันยากเหลือเกินที่จะลืมเลือน เซียวจินเปิดเผยความในใจออกมาว่า เขาตัดสินใจจะบอกเสี่ยวถิง เพราะเขาไม่อยากหลอกตัวเองอีกต่อไปแล้วหลี่เฉียวบอกเขาด้วยแววตาเศร้าสร้อยว่า เธออยากลืมตาขึ้นมาเห็นเขาทุกวัน เหมือนอย่างเช่นตอนนี้ที่ได้มองหน้าเขาอย่างเต็มตา และตัดสินใจเช่นกันว่าจะไปคุยกับเฮียเป้า เมื่อกลับมาถึงหน้าบ้านหลี่เฉียวบอกเสี่ยวจินให้รออยู่ข้างนอก เธอจะเข้าไปคุยกับเฮียเป้าเอง แต่แล้วก็มีตำรวจเข้ามาคุยกับเธอ บอกถ้ารู้ว่าเฮียเป้าอยู่ที่ไหนให้แจ้งตำรวจด้วยหลี่เฉียวเข้าไปในบ้านพบข้าวของโดนรื้อกระจุยกระจายไปหมด จึงโทรติดต่อลูกน้องคนสนิทของเฮียเป้า ได้ความว่าเฮียกำลังลงเรือเพื่อหลบหนีไปไต้หวันหลี่เฉียวมาถึงท่าเรือกับเสี่ยวจินท่ามกลางฝนที่ตกหนัก เธอบอกให้เข้ารอ คุยกับเฮียเป้าจนเข้าใจแล้วจะรีบกลับมา เมื่อเข้าไปในเรือเฮียเป้าบอกเธอว่าไม่ต้องเป็นห่วง ที่ไต้หวันเขามีเมียอยู่หลายคน ให้หลี่เฉียวกลับไปบ้าน ไม่ต้องเครียดนอนหลับให้สบาย จะมีผัวใหม่ก็ตามใจเธอกำชับว่าห้ามบอกตำรวจเด็ดขาดว่าเขาอยู่ที่ไหนหลี่เฉียวไม่กล้าเอ่ยปากบอกเรื่องที่ตั้งใจไว้ เพราะเธอเห็นหน้าเฮียเป้าดูเคร่งเครียด สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจนั่งเรือไปไต้หวันกับเขา เพราะความผูกพันทำให้เธอไม่อาจทิ้งเขาไปได้ แต่คนที่ถูกทอดทิ้งกลับเป็นเสี่ยวจิน ที่ยืนรอเก้ออยู่ที่ท่าเรือท่ามกลางฝนตก ในที่สุดเสี่ยวจินจึงตัดสินใจบอกเสี่ยวถิงเรื่องหลี่เฉียว ถึงแม้จะรู้ว่าเขาไม่มีวันได้ร่วมชีวิตกับหลี่เฉียวแล้วก็ตาม แต่เขาไม่อาจหลอกตัวเองหรือเสี่ยวถิงอีกต่อไป ความผูกพันของเขากับหลี่เฉียวนั้นมีมากมายเกินกว่าแค่ความใคร่เสี่ยวถิงโกรธมากเมื่อรู้เรื่องในทีแรกแต่เมื่อรั้งใจเขาไว้ไม่ได้เธอจึงยอมให้เขาเดินออกจากชีวิตเธอไปแต่โดยดีไม่กี่วันต่อมาเสี่ยวจินก็ยังคงแวะมาดักรอพบเสี่ยวถิงหน้าที่พักเธอด้วยความเป็นห่วงเธอบอกอย่างเด็ดเดี่ยวว่าต่อแต่นี้ไปเธอจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเมื่อเขาไม่มีใจให้เธอก็อย่าได้มาเจอเธออีกเลยเสี่ยวจินแวะมาเยี่ยมป้าโรซี่ปรากฏว่าพบร่างของป้าตายอย่างโดดเดี่ยวอยู่ในบ้านป้าทิ้งจดหมายไว้ให้เขาพร้อมกล่องข้าวของความทรงจำต่างๆมากมายสมัยยังสาวป้าโรซี่ยกมรดกให้หลานชายคือบ้านที่ป้าอยู่นั่นเองเมื่อเสร็จจากงานศพป้าโรซี่เซียวจินได้แวะมาหาเจมี่กับหลานสาวไทยเจมี่กำลังขนของขึ้นแท็กซี่บอกว่าเขาจะพาหลานย้ายกลับเมืองไทยเพราะหลานติดโรคเอดส์เซียวจินสะท้อนใจเมื่อได้ยินคนที่เขาเคยรักเคยผูกพันทยอยจากเขาไปทีละคนหลี่เฉียวเซียวถิงป้าโรซี่เจมี่กับหลันเซียวจินขายบ้านปาโรซี่และตัดสินใจเดินทางไปทำงานร้านอาหารจีนที่นิวยอร์กตามคำชวนของลุงเซิงเขาได้จดหมายไปหาเซียวถิงแจ้งข่าวว่าเขาจะย้ายไปอยู่อเมริกาเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดมหันต์ต่อเธอและไม่อาจให้อภัยได้สิ่งที่ทำได้แทนคำขอโทษคือเขาได้โอนเงินก้อนโตเข้าบัญชีเธอขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีอยากบอกเธอเป็นครั้งสุดท้ายว่าเขาเสียใจมากลาก่อนเสี่ยวถิงปี 1993 3 ปีผ่านไปเสี่ยวจินได้ไปเป็นพ่อครัวร้านอาหารจีนในนิวยอร์กเขายังคงขี่จักรยานตามท้องถนนเหมือนเดิมเหมือนตอนอยู่ที่ฮ่องกงเขากำลังเร่งทำอาหารในครัวอยู่กับลุงเซิงในร้านอาหารวันนั้นมีชายผู้หนึ่งมาซื้ออาหารแบบห่อกลับบ้านคือเฮียเป้านั่นเองที่ย้ายมาอยู่นิวยอร์กกับหลี่เฉียวด้วยเช่นกัน3 ปีผ่านมาทั้งสองคนย้ายที่อยู่มาแล้วถึง6 เมืองขณะที่นั่งกินอาหารอยู่ด้วยกันหลี่เฉียวออกความเห็นว่าเราลงหลักปักฐานที่นี่ดีไหมซื้อบ้านสักหลังแล้วมีลูกกันไม่อยากระหกระเหเร่ร่อนอีกแล้วเฮียเป้าเห็นด้วยหลี่เฉียวยิ้มออกมาอย่างดีใจอยู่มาวันหนึ่งเฮียเป้ากับหลี่เฉียวออกมาเดินเล่นแถวที่พักหลี่เฉียวขอตัวไปเอาเสื้อผ้าที่ซักไว้ในร้านซักรีดระหว่างที่นั่งรอหลี่เฉียวอยู่นั้นก็มีเด็กวัยรุ่นผิวสีเข้ามาขอบุหรี่เฮียเป้าแต่พอเห็นว่าเฮียเป้ามีนาฬิกาข้อมือราคาแพงจึงคิดจะปล้นเฮียเป้าที่เคยเป็นเจ้าพ่อมาเฟียมาก่อนมีหรือจะยอมจึงทะเลาะกันเสียงดังเอะอะโวยวายในที่สุดเฮียเป้าจึงถูกแก๊งเด็กวัยรุ่นยิงตายริมถนนเมื่อหลี่เฉียวออกมาจากร้านซักรีดเธอมองหาเฮียเป้าไปทั่วพอเห็นฝูงชนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่เธอจึงแหวกฝูงชนเข้าไปดูจนพบร่างของเฮียเป้านอนจมกองเลือดยิ่งพอเธอเห็นรูปมิกกี้เมาส์บนแผ่นหลังของเขาในห้องชันสูตรศพเธอก็ปล่อยโฮออกมาอย่างน่าเวทนาบัดนี้เธอไม่เหลือใครแล้วเฮียเป้าผู้ชายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเธอมานานหลายปีได้จากหลี่เฉียวไปแล้วยังไม่มีวันกลับหลังจากนั้นหลี่เฉียวก็ถูกตำรวจจับกุมข้อหาลักลอบเข้าเมืองและจะถูกส่งกลับประเทศบ้านเกิดทันทีระหว่างที่นั่งรถไปกับตำรวจท่ามกลางการจราจรติดขัดในมหานครนิวยอร์กหลี่เฉียวได้เหลือบไปเห็นชายชาวจีนคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านรถที่เธอนั่งเธอจำได้ทันทีว่าเป็นเสี่ยวจินจึงรีบเปิดประตูรถและวิ่งตามเข้าไป และตำรวจก็วิ่งไล่กวดเธอ แต่ตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เธอจึงวิ่งตามไปพร้อมตะโกนเรียกเสี่ยวจิน แต่เขาไม่ได้ยินเธอ เขายังคงขี่จักรยานต่อไปเรื่อยๆตามท้องถนน วิ่งตามยังไงก็ไม่ทันเขา จึงต้องมายืนเคว้งอยู่บนเกาะกลางถนนในมหานครนิวยอร์ก ในที่สุดทั้งสองก็คลาดกันอีกจนได้ ผ่านไปอีก2ปีในปี 1995 ตอนนี้หลี่เฉียวได้ทำงานเป็นไกด์คอยพานักท่องเที่ยวชาวจีนไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในนิวยอร์ก เธอได้ใบอนุญาตเข้าเมืองอย่างถูกกฎหมาย ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป เธอโทรคุยกับพ่อบอกอีกไม่กี่วัน เธอจะกลับไปหาเขาที่กวางเจา ซื้อตั๋วเครื่องบินไว้แล้วด้วย ระหว่างที่แวะรับตั๋วเครื่องบิน เธอก็ได้ยินเสียงข่าวเศร้า จากวิทยุรายงานการเสียชีวิตของเติ้งลี่จินนักร้องคนโปรดของเธอ ขณะที่หลี่เฉียวกำลังเดินกลับบ้าน ด้วยการซึมเศร้าจากการตายของเติ้งลี่จิน เธอได้เดินผ่านหน้าร้านขายทีวีมือสองที่เปิดข่าวการตายของเติ้งลี่จิน และหยุดยืนดูข่าวนั้นด้วยความเศร้าใจ แต่ทันใดนั้นเองก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี เสี่ยวจินได้หยุดยืนดูข่าวนั้นอย่างเศร้าใจเช่นกัน เมื่อข่าวจบทั้งสองคนได้หันหน้ามาสบตากัน ไม่คาดคิดเลยว่าคนที่เคยรักเคยคิดถึงมาตลอดจะมายืนอยู่ตรงหน้า จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลา10ปี 3,650 วันแล้ว ที่พวกเขาได้รักกันและจะรักกันตราบนานเท่านานตลอดไป
คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่เพิ่งเล่าจบไป ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในการทำคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับสวัสดีครับ